สวัสดีค่ะ จากบ้านไร่วังพยอมค่ะ วันนี้บ้านไร่วังพยอมก็จะพาเพื่อนๆมาชม ต้น ขุนโจรกลับใจหรือว่าเพชรนารายณ์นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เขากำลังออกช่อดอกนะคะ นี่ค่ะ ช่อดอกของเขาถึงจะไม่สวย แต่ก็มีความเข้มขลัง มีความเข้มขลังในตัวนะคะ ต้นนี้ยังไม่ออกนะคะ ก็มีออกไม่กี่ต้นนะคะ นี่ค่ะ ต้นนี้ก็กำลังแทงช่อดอกมานะคะ เป็นไม้มงคล เป็นไม้คุ้มครองภัยอันตรายนะคะ ถ้าใครคิดร้ายคิดไม่ดีกับเรา ถ้าใครได้ปลูกไว้นะคะ คนที่คิดร้ายคิดไม่ดีกับเราก็จะต้อง เมื่อเจอหน้าเราก็เหมือนว่าเป็นณจะงังนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ก็จะทำให้กลับใจมาคิดดี พูดดีทำดีกับเรานะคะ ตอนนี้ก็มีออกช่อดอกหลายๆต้นนะคะ ในหลายกระถางนะคะ นี่ค่ะ ส่วนต้นนี้แปลกมากนะคะ นี่ค่ะ เขาแทงช่อดอกออกมาข้างนอกนะคะ นี่ค่ะ เขาไม่แทงช่อดอกกับลำต้นแบบนี้นะคะ อันนี้คือแทงช่อดอกออกมาจากยอดนะคะ แต่กระถางนี้ก็คือนี่ค่ะ แทงช่อดอกออกมาข้างๆ อยู่ข้างนอกเลยนะคะ นี่ค่ะ ทั้งสองกระถางเลยนะ ทั้งสองช่อเลยนะคะ นี่ค่ะ ก็เป็นความแปลกแล้วก็เป็นความมหัศจรรย์ของต้นไม้นะคะ ของธรรมชาติที่สามารถจะสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงาม แล้วก็แปลกตาอยู่เสมอนะคะ ช่อดอกเขาต้องแทงออกมาจากบนยอดของเขานะคะ แบบนี้นะคะ แต่อันนี้ แทงช่อดอกออกมาเป็นก้านออกมาเลยนะคะ ไม่มียอดไม่มีใบนะคะ ก็เป็นความมหัศจรรย์อีกชนิดหนึ่งนะคะสำหรับไม้ที่ชื่อว่าเพชรนารายณ์หรือว่าขุนโจรกลับใจนะคะ กระถางอื่นเขาไม่เป็นนะคะ นี่ค่ะ เขาแทงช่อออกมาก็เป็นหน่อของเขานะคะ แต่ที่ไม่มีช่อดอกนะคะ ช่อดอกจะอยู่ข้างบนนะคะ ทุกต้นทุกกระถางนะคะ นี่ก็คือเป็นความมหัศจรรย์นะคะ ของต้นไม้ ที่จะมี อะไรที่แปลกใหม่ หรือว่าเหมือนกับว่าโลกพัฒนาต้นไม้ก็จะพัฒนาตามไปด้วยนะคะ ส่วนต้นนี้ก็คือจะเป็นต้นแม่นะคะ ต้นแม่ใหญ่ของเขาเลยนะคะ นี่ค่ะ จะออกช่อดอกเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ อันนี้คือต้นแม่ใหญ่ที่ รากของเขาจะเป็นโทรสิทธิ์นะคะ ก็ขอโทษและก็ในการเปลี่ยนแปลงคำพูดนิดนึงนะคะ จากคลิป เมื่อตอนที่ทำคลิปใหม่ๆนะคะ จะบอกว่าเป็นปรสิตนะคะ ก็คือ เป็นการที่พูดผิดคำพูดนะคะ ผิดคำนะคะ ต้องใช้คำว่าโทรสิทธิ์นะคะ ก็คือรากของเขาที่เลื้อยออกไปข้างนอก แต่ม้วนกลับเข้ามาแล้วก็ แทงเข้าไปในตอหรือว่าในเง่าของเขาออก มาเป็นม้วนเป็นกลมนะคะ ถ้าใครดูคลิป ที่แล้วนะคะ ก็นานเป็นปีแล้วนะคะสำหรับคลิปนั้นนี่ค่ะ เขาจะมีช่อดอกเต็มเลยนะคะ นี่ค่ะ ช่อเล็กช่อใหญ่ก็เริ่ม มีช่อทั้งหมดแล้วนะคะสำหรับต้น เพชรนารายณ์นะคะ นี่ค่ะ ช่อดอกของเขากำลังตูมนะคะ นี่ค่ะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมไม้มงคลโบราณอีกชนิดหนึ่งนะคะ ที่ชื่อว่าว่านเพชรนารายณ์หรือว่า ว่านขุนโจรกลับใจนะคะ เป็นไม้มงคล เป็นไม้ที่มี พุทธคุณ พุทธานุภาพนะคะ ในการคุ้มครอง แล้วก็ผูกใจมัดใจทำให้คน ที่คิดจะทำร้ายเราก็กลับมา พูดดีไม่คิดร้ายกับเรานะคะ วันนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านไร่ของพยอมทำคลิปดีๆต่อไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ